สวัสดีครับผมเจมส์ ตลิ่งชันครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเดินทางไปรับซื้อของเก่าของโบราณที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับได้ข่าวมาว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ แล้วเราจะเข้าไปซื้อกันยังไงไปดูกันเลยครับเดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ
คุยกับใคร
นู่นไง
อ๋อโอเค
วันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะเดี๋ยวเรามาซื้อขายอะไรแปลกๆผ่านกล้องกันนะครับ
ผ่านกล้อง โอเคพี่เขาคุยอยู่ <laughs> โอเคค่ะพี่
ตัวกระบะอยู่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวออกมา กระทะใบใหญ่นี่เขาไม่ใช้งานไปร้อนทะลุแล้ว กระบะมันไปไหน อ๋อ ครับผม ครับผมอยู่ในบ้านนะครับเราขึ้นก็ขึ้นรถครับผม ได้ครับได้ครับ
ครับ ครับผมได้ครับพี่
เอาหมดได้ยังกูเลย
ได้ครับ
โอเคเรียบร้อย โอเคครับ แล้วเราก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับ คือการซื้อขายผ่านกล้องนะครับ ปกติก็จะเจอแต่ลูกค้าตัวเป็นๆนะครับ แต่วันนี้ก็มาซื้อขายผ่านกล้องเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากนะ แต่ยังไงก็ตามจบมาแล้วนะครับกองแก๊งกองแก๊งกองแก๊งกันใหญ่เลยครับ อยู่ด้านหลังครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ท่านใดที่ต้องการซื้อขายของเก่าของโบราณนะครับ เหรียญไทยต่างประเทศนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ Facebook เจมส์ตลิ่งชันรูปโปรไฟล์ใส่แมสสวมหมวกสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ภาพโปรไฟล์ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ หรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ นะครับ หากท่านใดมีของเหล่านี้นะครับ ให้นึกถึงผมนะครับ ผมยินดีให้ราคาสูงแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปไหนหรือผมจะซื้ออะไร ผมจะถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ